อย่าหาทำ ค่ายดังประกาศสองนักร้องหนุ่มฮอตโดนบุกรุกพื้นที่ส่วนตัว เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่แฟนคลับหลายคนเป็นห่วง ต้าอธิวัฒน์แสงเทียน และโอมธนาภักดิ์จงใจพระ นักร้องนักแสดงชื่อดังมากฝีมือ ที่โดนคนบางกลุ่มตามไปถึงบ้านทำให้ทางค่าย วาย เอส เอฟ Entertainment ออกชี้แจงขอความร่วมมือ ประกาศขอความร่วมมือเกี่ยวกับการรักษาความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของศิลปิน เนื่องจากที่ผ่านมามีผู้ไม่หวังดี บุกรุกพื้นที่ส่วนตัวของคุณโอม ธนากัก วาย อี แอล แอล โอ ดับเบิลยู เอส เค อาร์ ที และคุณต้า อธิวัฒน์ ที เอ อาร์ เอ ที ไอ ดับเบิลยู เอ ที โดยได้ทำการตามมายังที่พักอาศัยของศิลปิน ทำให้ศิลปินถูกคุกคามพื้นที่ส่วนตัวและรู้สึกไม่ปลอดภัย วาย เอส เอฟ Entertainment จึงขอความร่วมมือให้เคารพพื้นที่ส่วนบุคคลหรือความเป็นส่วนตัวของศิลปิน วาย เอส เอฟ Entertainment ขอไม่สนับสนุนการกระทำที่เป็นการคุกคามศิลปินดังกล่าว จึงขอความร่วมมือจากแฟนๆทุกท่านให้ความเป็นส่วนตัวกับศิลปิน